วันนี้ก็ ขุดเสร็จแล้วนะครับได้รถนึงแล้ววันนี้ได้รถนึง ก็เอามันมาขายครับเดี๋ยวจะดูว่าวัดแป้งเท่าไหร่แล้วขายได้กี่บาทนะครับวันนี้ก็มาขายที่ร้านเสียพจน์นะฮะ ก็กำลังก็เอามันลงนะ มันก็ราคากำลังขึ้นนะครับแต่ผมก็อยู่ไกลเนาะมันก็เดี๋ยวดูกันว่าจะขายได้กี่บาทนะ สู้ๆไปครับโอ้โหมันก็เน่าเยอะนะฮะในไร่เน่าเยอะเลย ถ้าขุดเดือนที่แล้วจะสวยมากเลยเพราะหัวใหญ่ๆไม่ค่อยได้แล้วหัวเล็กๆนะ ดูครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวัดแป้งกันเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ชมลานมันไปก่อน ครับ พามาดูความใหญ่ของหัวฮะก็พอได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอดูเขาโกยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้กี่ตันแล้วก็แป้งจะขึ้นเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูที่เขา วัดหน้าแป้งนะครับ ดูไปก่อน นี่ฮะมาวัดแป้งแล้ว
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์
ขนาดนั้นก็ได้ป่ะ
เดี๋ยวเก็บไปดูพี่ผม ทำปีแรกๆ ใช่ดิ ปรับ ประมาณ5 โล ปรับ ขึ้นเพียง 25.6 นะฮะโอ้โห ลูกถล่มทลาย รอบนี้ฮะมันในโคกครับ 25.6 นะฮะวัดแป้งเรียบร้อยนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับได้ 25.6 ว่าเสียพจน์จะให้เท่าไหร่นะฮะวันนี้นะฮะโอ้โห มันบนโคกผมนะ
จะรถสองค่ะเนี่ยกินไส้กรอกเปล่า
เดี๋ยวรอนะฮะ
ข้างหน้าปะคะ
วัดรอบแรกได้ 25.6 ฮะ เดี๋ยวรอดูวัดรอบสองนะฮะ ดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับผม รุ่นจิ๊บเป้งเลย แล้วยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ดูนะ รัฐบาลดูนะ ดูคลิปผมนะ แม่งโคตรห่วยเลย ผมเลิกทำแล้วมันอะดูแบบดูพนักงาน <laughs> รอดูนะครับ
อ้าว
ตาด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  นะฮะ ขนาด
ให้ราคาแล้วอ่ะ
เสี่ยพจน์ให้ราคาผมนะฮะ ดูลูกพี่ยังกดราคาผมอีก
เออให้ราคาแล้วไม่เกี่ยวกับเบรกแล้วทางนั้นอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้น
ไป ค่าเบรกไปขอกับพี่เขานะ
เนี่ยพี่ก็กดราคาอย่างเงี้ย
อ้าว เอาไปขอพี่กับพี่เขานะ
ดู นะ อ้าวแวะร้านอื่นอีก อันนี้นะครับ